สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยราคาไม่แพงมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะเป็นรถที่ขับดีมากๆ กว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ Honda Civic FD 1.8 e VTEC Gear Auto ปี 2006 ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถมือแรกนะคะหายากมากๆเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ 10,000 บาท ส่งเดือนละ 5,000 บาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ หายากมากๆเลยค่ะ เป็นรถมือแรกเลยนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคาไม่ถึง 200,000 คุ้มสุดๆเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ แอร์แบ็กคู่กุญแจรีโมท กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ เบาะหนังสีดำค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะคันนี้ คนซื้อได้รับรวมที่ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะหรูหราดูดีในราคาเบาๆราคาไม่แพงค่ะ รถคันนี้น่าใช้สุดๆเลยนะคะ 1.8 VTEC ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากค่ะ เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,800 เบนซิน VTEC ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะคันนี้ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะ น่าใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ